ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมนี้ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับว่า เป็นคราบขนาดไหนนะฮะเช็ดไปเลยครับ นี่ นะฮะสิ่งที่ได้เห็นไหมครับ คราบต่างๆที่เกาะอยู่ตามกระจกเมื่อกี้ ไม่เหลือให้เห็นนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับผลิตภัณฑ์ Jasmine Car Wash นะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานำเสนอนะครับเป็นน้ำยาขจัดคราบนะครับกระจกนะครับนี่เลยนะฮะคราบน้ำที่รถจอดตากแดดนะฮะจอดตากฝนนะครับแล้วเราไม่ได้เช็ดไม่ได้ดูแลทำความสะอาดตรงนี้นะครับอย่างช่วงอากาศสภาพนี้ฤดูนี้นะครับเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยที่ควรต้องใช้ตัวนี้นะครับทำให้ทัศนวิสัยในการมองของเรานั้นง่ายขึ้นมองเห็นชัดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการไล่น้ำของกระจกก็จะดียิ่งขึ้นด้วยทำให้การมองออกไปนอกรถนั้น ปลอดภัยอย่างยิ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยนะครับว่า1ชุดของเราจะมี น้ำยาให้1ขวดนะครับฟองน้ำ1อันนะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับแล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือผมแนะนำให้ใส่ทุกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเปิดฝาออกมานะฮะบีบน้ำยาเทใส่ นะฮะ นี่เขย่านิดนึงนะฮะ แล้วเราก็ ละเลงที่รถได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมนี้ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับว่า เป็นคราบขนาดไหนนะฮะ สำหรับคนที่แพ้ง่ายผมเลยแถมถุงมือไปให้ด้วยเลยจะไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับเนี่ยครับถูอย่างนี้นะฮะ พอถูเสร็จปุ๊บนี่เลยเอาผ้าแห้งที่ผมแถมให้เช็ดไปเลยครับ นี่ นะฮะสิ่งที่ได้เห็นไหมครับ คราบต่างๆที่เกาะอยู่ตามกระจกเมื่อกี้ ไม่เหลือให้เห็นนะครับอย่างตัวนี้ไม่ได้เช็ด เห็นไหมฮะก็จะเห็นเลยว่า คราบน้ำยังอยู่ เห็นไหมฮะใส่ปิ้งเลยนะฮะแต่ฝั่งนี้นี่ จะมีรอยเป็นจุดๆอยู่ ถูไม่ออกนะครับล้างก็ไม่ออกนะครับต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นนะครับ นี่เราต่อเลย เหยาะเหยาะเหยาะลงไป นะครับ ถูนะฮะ ถูเข้าไป ถูเป็นวงๆหรือจะถูอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถูเป็นวนๆก็จะ ได้ทั่วได้ทำความสะอาดได้ทั่วมากกว่า ได้ทั่วถึงนะฮะ จากนั้นก็ผ้าเลยครับ เช็ดเลย ตรงไหนไม่ออกก็ซ้ำเลยครับ นิดนึงนะฮะ เพราะว่า เราอาจจะลง น้ำหนักไม่ทั่วนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ใสปิ๊งเลย นะฮะ ลื่นด้วยนะครับ ลื่นนะฮะ พอผ้าถูนี่ลื่นมากนะฮะ เซตนี้นะครับประกอบไปด้วย น้ำยาผ้าฟองน้ำถุงมือในราคา199 บาทเท่านั้นเองนะครับ ปกติราคา359 บาทนะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้199 บาทเอาไปใช้กันเลยครับ1ขวดถูได้ทั่วคันเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำยาตัวนี้ทำอะไรได้อีก สำหรับรถที่จอดตากแดดตากฝนนะครับจะเกิดคราบน้ำอย่างนี้ได้นะครับคราบน้ำตามขอบกระจกที่ไหลลงมาอย่างเงี้ยนะฮะล้างยังไงก็ล้างไม่ออกนะครับ ตัวนี้ที่เราสาธิตไปนะครับที่ว่าใช้กับกระจกนะครับใช้กับตัวสีรถได้นะครับเพียงแค่หยดน้ำยา ลงไปที่ฟองน้ำนะครับ แล้วก็รอยตรงที่เป็นนะครับถูเลยครับ นะฮะ รอยที่เป็นคราบนะครับ แล้วก็ผ้าแห้งเห็นไหมฮะ คราบน้ำเมื่อกี้ออกไปหมดแล้วใส่ปิ้งเลยนะครับ ตรงนี้อีกมีตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นคราบปื้นๆนะฮะนี่ผ้าถูมันถูไม่ออกเลย เนี่ย เราก็เอาน้ำยาหยด นะฮะ ใส่ฟองน้ำนะครับเราก็ถูเลยครับ นี่ถู แค่นี้ แล้วก็ผ้าเช็ดเลย นะฮะ
อื้อฮือ
ปิ๊งเลยไหมครับ
<chuckles> อย่างใสเลยค่ะ
อย่างใสเลยนะฮะหลายคราบขจัดได้หมดนะครับ เนี่ยฮะ ข้างบนก็ยังจะมีเห็นอยู่นิดนึงนะฮะนี่
ข้างๆ
ถูเลยครับ
มีรอยข้างๆนะคะ
สีแลกเกอร์ไม่มีติดมาแน่นอนนะครับ
ใสมาก
ปิ๊งเลยไหมครับ
<laughs>
คราบต่างๆคราบสกปรกคราบหินปูนที่จะทำให้เกิดก่อหินปูนได้ครับ รถที่จอดตากฝนนะครับอย่าลืมนะครับว่า มันเราอยู่ริมถนน เม็ดน้ำเกาะนะฮะฝุ่นก็ไปเกาะที่เม็ดน้ำพอฝุ่นไปเกาะที่เม็ดน้ำเนี่ย พอแดดมันส่องหรืออะไรเม็ดน้ำมันแห้งแต่ฝุ่นมันยังทิ้งคราบนะครับ ตัวฝุ่นกับน้ำมันไปผสมกันเรียบร้อยแล้วครับมันก็เลยทำให้เกิดคราบตะกันขึ้นมาคราบตะกอนคราบอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมามันก็เลยติดฝังติดที่ตัวรถวิธีการขจัดคราบนั้นจะใช้เป็นน้ำยาล้างรถ หรือจะใช้เป็นน้ำยาอะไรก็ช่างไม่ออกผ้าถูให้เป็นรอยก็ไม่ออกนอกจากน้ำยาตัวนี้เท่านั้นครับ นะฮะ ออก นะครับ ออกง่ายๆโดยไม่ต้องออกแรงถูเลย โอเคนะครับผมฝากน้ำยาตัวนี้ไว้ด้วยนะครับในราคาชุดละ199 บาทเท่านั้น เรามาดูกระจกบานนี้นะครับว่าจะเห็นคราบน้ำเต็มไปหมดเลยนะฮะเราจะแบ่งครึ่งนะครับให้ดูว่าระหว่างไม่ใช้น้ำยากับใช้น้ำยาต่างกันขนาดไหน ใช้น้ำยาพวกนี้ทุกครั้งนะครับใส่ถุงมือนะครับ จากนั้น หยอดน้ำยา ลงบนฟองน้ำ เขย่าก็ได้ก็ออกละ แล้วเรามาดูเลยนะครับถู ถูไปเรื่อยๆนะครับถูเป็นวงกลมนะครับ ตรงขอบก็ ถูอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ลูดตรงๆนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นพอเสร็จ เอาผ้าแห้งนะครับเช็ดตามเลย นะครับ เอากระจกเขาไม่แน่น เดี๋ยวเช็ดกระจกเขากระจกเขาหลุด ตรงไหนยังไม่เอี่ยมนะครับเรามองดูแล้วซ้ำได้เลยนะครับ ซ้ำได้ หยดไปสักหน่อยหนึ่งซ้ำนิดนึง สำหรับผู้แพ้ สารเคมีง่ายนะครับรบกวนใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับ นี่ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า นะครับ ใส่ปิ๊งเรามาดูเลยแนวแบ่งนะครับ นี่เลยเห็นไหมฮะ ฝั่งที่ใช้นะครับ กระจกจะใสนะครับ ฝั่งนี้นะครับยังไม่ได้ใช้นะครับ ต่อให้เราเอาผ้านะครับ ถูหลังๆอย่างนี้นะฮะ เนี่ยถูจนรถโยกนะฮะ ไม่ออกนะครับล้างรถนะฮะล้างรถแล้วถู ถูนะฮะยังไงก็ไม่ออกนะครับ น้ำยาตัวนี้แค่ถูลงฟองน้ำบางๆน้ำนะฮะ กระจกของคุณก็กลับมาใสปิ๊งเลยครับเหมาะสำหรับช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบน้ำนะครับ Jasmine Car Wash นะครับชุดละ199 บาทนะครับมีน้ำยา นะครับฟองน้ำ ผ้า1ผืน ถุงมือ1ชิ้นนะครับใส่ไปให้ในกล่อง ไม่ต้องไปหาซื้อถุงมือนะครับใช้ได้ทันทีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ